たったごびょうで息の根を止めてやる。
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ป้าน้าอากันอีกเช่นเคยนะครับผมกับมาใน channel Phonpholponpol นะครับผม วันนี้มีตัวละครใหม่เข้ามาแล้วผม นั่นก็คือ
息の根を止め
Demon King Piccolo นะครับผม โอ้โห อะไรวะเนี่ย มาดูการ์ดกันสักหน่อย นี่การ์ดเขียวนะครับผมเป็นการ์ดเขียวหยุดเวลา
素晴らしいショーを見せてやる。
โคตรจะ โคตรจะไม่เท่เลยทุกคนเอ้ย <laughs> โอ้ ไม่อวยเลย อันนี้ท่า ulti นะครับผมท่า แอล เอฟ มาดูกัน โอ้โห อะไรวะเนี่ย โห เหมือนจะ เหมือนจะเท่แต่ <laughs> โอ้ โอเค โอเค นี่คือตัวละครใหม่นะครับผมสำหรับแท็ก ดี บี นะ โอเค การ์ดก็งันๆนะ อืม โอเค มาวันนี้เรามีทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อย เพชรนะครับผม อ่า มาดูกัน มีทั้งหมด ห้า step ฟรี หก step นะผม step ที่หกฟรีนะ อืม เหมือนเดิม แล้วก็ rate ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิมนะผม ข้างตู้โคตรดีเลย โกคูร่างสาม แล้วก็อะไรพวกเนี้ย อืม อ่ะ มา ตัว sparking ปกติก็ ก็ดูโอเคอยู่นะ สำหรับข้างตู้ นี่โกคูร่างสามตัวนี้นะผม อยากได้ แล้วก็โกคูแบ็ก ถ้าเกิดหลุด rate ก็ขอเป็นสองตัวนี้นะ หก step เหมือนเดิม โอเคมา เราน่าจะพอวนสองรูปนะ อ่ะ ดูการ์ดกันสักหน่อย สีม่วงมี retype อืม มันก็ต้องมีไว้ติดคลังสักตัวหนึ่งอ่ะทุกคน แต่ว่าถ้าไม่ได้หกดาวผมก็ไม่ซีเรียสนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้สักหกดาว จะได้เล่นใน พี วี พี สบายหน่อย โอเค step แรกมาก็ กลิ่นตุตุแล้ว อืม กลิ่นเริ่มตุตุ channel เราแม่งไม่เคยออก step แรกๆแล้ว แม่งแบบนี้ประจำ โอเค ดันแพ้ด้วย โอ้โห ครบสูตร ครบสูตรเลยแบบนี้ โอเค ดูแล้วน่าจะเกลือ โอเค step แรกผ่านไป มา step ที่สอง ตู้นี้ถ้าเกิดเปิดไม่ได้นี่ผมไม่เติมยัดนะทุกคน ไม่เติมเปิดหาต่อนะ เพราะว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่ค่อยเสียดายอะไร อุ้ยอุ้ย เอาแล้วไง เป็นเรื่องแล้วไง อยู่นอกอวกาศ บารักมาไหม บารัก บารักไม่มา โอเค มาดูกัน ไม่มีโบลี่ ไม่มีบาดัก ไม่มีทั้ง แล้วมึงจะแล้วมึงจะอยู่นอกอวกาศกันทำไมวะ <laughs> มาไวหน่อยมาจะไม่ต้องเสียเยอะฮึบ โอ้โห ฮึบ ตัวนี้หรือเปล่า <laughs> โคตรจะ โคตรจะกาก โอ เค step ที่สองผ่านไปนะครับ เออเนี่ยเห็นปะตัว sparking ข้างตู้ที่ผมบอกกับตัวปกติอ่ะมันก็โอเคอยู่นะ ก็อัพดาวได้อะ เอาไว้เล่นพวกอีเวนต์อะไรพวกนี้ ไป step ที่สาม ถ้าหลุด rate ก็ซูเปอร์ไซย่าสามนะครับผม กับโกคูแบ็กขอสองตัวนั้น ท้องฟ้าเขียว มาดักไหม ไม่มา ผู้แดงซะด้วย โอ้โห ไม่มีอะไรเลยทุกคน ไม่มีอะไรเลย โอ้โหร่างสาม มาแอนิเมชันร่างสามมีอะไรดีๆไหมขอดูหน่อย ปกติแอนิเมชันนี้แม่งก็คือเกลือนะทุกคน แต่ก็ไม่แน่แล้ว นั่นไง เป็นเรื่องแล้วไง อ๋อ นั่นก็เป็น sparking ตัวนึงที่ผมบอกดีนะ ที่เป็นข้างตู้เอาไปเล่นพวกอีเวนต์อะไรพวกนี้ ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะข้ามนะเนี่ยตู้เนี้ย <laughs> ผมว่าผมไม่น่าคิดไปเอง เดี๋ยวลองทำโพลสำรวจดู ว่าคนข้ามกันเยอะไหม ข้าม โอเค ต่อไป step ที่สี่ ไปกันแบบไวๆ เฮ้ยเฮ้ยโหลดนานแปลกๆเอ้ย เอาแล้วบัดักบัดัก เป็นเรื่องแล้วไง เมื่อกี้แม่งโหลดนานแปลกๆด้วยบัดักไม่มา ไปโบลี่โบลี่ อืม ไม่มีอะไรเลย แล้วมึงจะท้องฟ้าสีฟ้าทำไมวะถ้ามันไม่มีอะไรนะ เออ อ่ะ มาดูกันอาจจะมีก็ได้ อาจจะมีของ ฮึบ โอ้โห เฮ้ย ทำไมเซลฟิเซอร์มันออกบ่อยจังวะ <laughs> ออกโคตรบ่อยเลยเซลฟิเซอร์ โอ้โห sparking เยอะมาก sparking เยอะสุดๆ โอ้โห แต่ว่าไม่มีเลย แม้แต่ตัวข้างตู้เทมเบอรีนก็ไม่มี เฮ้ย ออกให้หน่อยเฮ้ย อย่างน้อยๆกูต้องมีคลิปรีวิว showcase ลงช่องนะ เออ คือที่อยากได้อะอย่างเดียวเลยทุกคนไม่ใช่อะไรนะ จะได้มีคลิปลงช่องนะ คลิป showcase คลิปอะไรเงี้ย ถ้ามันไม่ได้เปิดไม่ได้เลยสักตัวอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ไม่มีคอนเทนต์ลงอะ อืม แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าไม่กะ ไม่กะเติมเพิ่มนะทุกคน แค่นี้พอ โอ้โห ภู ภูขาว โอ้โห แอนิเมชันวันนี้นี่แม่งสุด สุดๆอ่ะ อุสุจัด เออ เจ็ดดาวแล้วโบลี่ตัวนี้ โอ้โห ชีวิตกู มาจบแล้ว step ที่หนึ่ง loop แรก มา step ฟรีมักอร่อยเสมออะมา เอาแล้วไง step ฟรีมักอร่อยเสมอ บาดักไป ไม่เจอหน้าทั้ง ไม่เจอหน้าบาดักมานานแล้วนะเนี่ย โอเค ไม่มีเลย โอ้โห warp ยิงด้วย เอามา warp ยิงอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้ อืมตัวที่หนึ่ง โอ้โห จริงๆเปิดไปตอนนี้ยังคิดอยู่เลยทุกคนจะเล่นกับทีมอะไรวะแท็กดราก้อนบอลนะ นอกจากเถ่าไปไปตัวล่าสุดที่เป็นตัวฟรี ก็ยังคิดไม่ออกเลยแท็ก ดี บี เล่นกับตัวอะไรอยู่วะ แต่เห็นบอกแคมเปญแคมเปญจะเป็นแบบ ดี บี ตลอดเลยนี่ไม่รู้ part สองก็แท็ก ดี บี ป่ะนะต้องมารอดูกัน
俺の目からは逃れられん。
เดี๋ยวนี้ออกแท็กเดียวกันหมดเลยเว้ยเฮ้ย ขนาดตู้ได้มาครั้งก่อนมาสองตู้ติดๆกันเลยโคตรงง มา loop ที่สองนะทุกคนมา ล้างดวงกันซะหน่อย เข้าไปลองตัวละครหน่อย
命知らずのバカ。
ชาร์จไปการเขียวไป การเขียวเสร็จกดออกโอเคมา กำลังเบ่งกำลังเบ่ง ไปต่อกำลังเบ่งนี่ไม่ใช่เบ่งขี้เปล่า ออกมาเป็นเกลือไม่เอานะ เออโอ้โหโอ้โห มาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้อง โอ้โห มึงมาทำไมเนี่ยเบจิต้า โอ้มาเป็นร่างฟ้าหน่อยก็ไม่ได้นะ มา step ที่สอง step ที่สามอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยยานอวกาศ บารักหรือเปล่า คืออะไรคือกูเรียกปุ๊บมึงก็จะไม่มาเลยใช่ปะ วันหลังจะได้ไม่เรียกบารักอะ โอ้โห แอนิเมชันไม่มีอะไรเลยยิงชนะอีก ช่องกูนี่แม่ง เกลือจนชิน โอ้โห เบจิต้าฮึบตัวนี้หรือเปล่า โอ้โห skip แม่งเลย โอ้โหไม่มีอะไรเลยทุกคน เพชรจะหมดอยู่แล้วนะอืม ทำใจทำใจรอ โอ้โหท้องฟ้าเขียว มาอีกแล้ว โอ้ รักกูจริงๆเบจิต้า ขอเป็นบารักแทนหรือทางแทนได้ไหม โอ้ แม่งเอ้ย เป็น main เบจิต้าก็จริงแต่มือไม่ต้องมาบ่อยเออแบบนี้ไม่ต้องการนะเบจิต้า โอ้โห แอล เอฟ ปกติยังเปิดไม่ออกเลยแล้วถ้าตู้อัลต้ามากูจะเปิดออกไหมเนี่ย เออ โอเค อือหือโบลี่ตัวนี้อีกแล้ว ดาวนี่เพิ่มรัวๆ ก็ยังดีนะที่เป็น sparking ที่แบบมันยังอัพดาวได้อยู่ เฮ้ยทุกคน แอล เอฟ ไม่ออกเลยเว้ย แอล เอฟ ไม่ออกจริงตั้งแต่เปิดมาเนี่ย loop ที่สองแล้วเนี่ยเฮ้ยอาการน่าเป็นห่วงนะเนี่ยกูเนี่ย ออกมาหน่อยลูกออกมาหน่อยสองตัวสองตัว step ที่ห้าแล้วก็ step ที่หกนะทุกคน โอ้ อุ๊ยอุ๊ยท้องฟ้าสีฟ้ามาแล้วมาแล้ว มีลุ้นแล้วแบบนี้ทางไม่มานะทุกคนบารักจะมาไหม บารัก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  เฮ้ยอย่า ภูลุงไป โอ้โห โอ้โห โบลี่ก็ไม่มี โอ้ เฮ้ย นี่เรากำลังทำอะไรอยู่วะแล้วจะท้องฟ้าสีฟ้าทำ ทำแปะอะไร โอ้โห เกลือ เกลือยับคลิปนี้ทุกคน เกลือไปเลย เอ้ย เซ็งว่ะ แทมโบลีนแม่งก็ไม่ออกวะเนี่ย ตัวนี้หรือเปล่า โอ้โห ไม่ใช่ หรือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เฮ้ย Legend Limited มาแล้ว โอ้โห ตายแล้วทุกคน Demon King Piccolo โอ้ กว่าจะออกเฮ้ย สปาร์กี้อีกตัว โอ้โห แทมโบลีนเฮ้ย โอ้ย ลูปนี้ ลูปนี้เอาเรื่องจัด ออกสองตัวเลยทุกคน สองตัวใหม่ โอ้ กูรอดแล้ว กูมีคลิปทำคอนเทนต์แล้ว โอ้ โอเคทุกคน แปลว่าทุกคนจะได้ดูคลิป showcase แน่นอนนะ ไม่ต้องห่วง แบบนี้ ได้ทั้งแทมโบลีน ได้ทั้ง Demon King Piccolo เลยเว้ย ดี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  นึกว่าจะไม่ออกสารเพชรจะหมดแล้วด้วยเนี่ย ขอหกดาวไป ไหนๆก็ออกมาแล้ว โลภแล้วเนี่ย โลภแล้ว โอ้โห โคตรเกลือเลย skip ไปเลย โอ้โห เกลือมาก ตอนนี้มีเท่าไหร่ละ เก้าตัว โอเค ขาดใบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะกดให้ครบสิบตัว เราเปิดสองรอบ เอ้ย ไม่ใช่สิบตัว สิบเหรียญ เราไปแลกสองตัว โอเค โคตรจะเกลือ โอ้โห อะไรวะเนี่ย แอนิเมชันแบบไม่ดีเลยอ่ะวันเนี้ย วันนี้แอนิเมชันโคตรห่วยเลยทุกคน เออ เหมือนจะไม่มี ขนาด ขนาด step ที่มันออกทั้งแทมโบลีนทั้ง Demon King Piccolo แอนิเมชันยังกากอ่ะ คิดดูดิ โอ้โห โอเคทุกคน มาครบสิบเหรียญละ แลกไปเลยสองตัว อาจจะไม่เปิดต่อนะผมมาตู้เนี้ย แต่ว่านอกจากว่าไปลองเล่นใน พี วี พี แล้วมันโกง ก็ค่อยเปิดหาต่อ แต่ถ้าณตอนนี้ก็ไม่คิดจะเปิดต่อแล้วครับ โอเคมา ตั๋วก็จะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็แทมโบลีน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ มา ดูซิ หกเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะออกสักตัวไหม แทมโบลีนก็ได้นะไม่ติด โอ้โห ไม่ออก ตัวใบสุดท้าย มา โอ้โห อุสูจัด โอ้โห มา ไม่ออกเลยทุกคน ไม่เป็นไร โอเค มาดูการ์ดกันหน่อยนะ ลืมให้ทุกคนดูการ์ดนะ ก็ขอให้ทุกคนเปิดได้กันด้วยนะครับผม สำหรับผมก็ได้มาแค่ตัวเดียวพอละ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไป จุ๊บๆ